กระทรวงคมนาคม โดยกรมทางหลวงชนบท มีนโยบายที่จะยกระดับศักยภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวของประเทศ ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน โดยการพัฒนาโครงข่ายในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบท และยกระดับให้เป็นถนนเพื่อการท่องเที่ยว และเส้นทางชมทิวทัศน์ โดยโครงข่ายดังกล่าว จะมีพื้นที่ครอบคลุมภาคใต้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก รวมระยะทางประมาณ 2,500 กิโลเมตร โดยโครงการศึกษาความเป็นไปได้ เส้นทางท่องเที่ยวเลียบชายเขา บุรพาคีรี ช่วงนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และสระแก้ว เป็นหนึ่งในโครงการตามนโยบาย การเพิ่มศักยภาพโครงข่าย สายทางท่องเที่ยวของกรมทางหลวงชนบทในภาคตะวันออก พร้อมด้วยคำขอตามข้อเสนอจากจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งได้พิจารณาและเล็งเห็นว่า เส้นทางดังกล่าว เป็นเส้นทางเลียบชายเขาที่สามารถพัฒนาให้เป็นถนนท่องเที่ยว และเส้นทางชมทิวทัศน์ เพื่อสนับสนุนและรองรับการท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้น กรมทางหลวงชนบทจึงได้วางแผนพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวเลียบชายเขา บุรพาคีรี โดยการยกระดับถนนให้มีความสะดวก และปลอดภัยในการเดินทาง ต่อเติมโครงข่ายการคมนาคมขนส่งให้มีความสมบูรณ์ สนับสนุนการขยายตัวด้านการค้า การลงทุน และการท่องเที่ยวในพื้นที่ อันจะนำไปสู่การจ้างงาน และสร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืน อีกทั้งยังมุ่งพัฒนาให้เป็นเส้นทางเชื่อมแหล่งท่องเที่ยว เพื่อการพักผ่อน และทำกิจกรรมสันทนาการที่มีตลอดเส้นทาง ตามกรอบการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ และยุทธศาสตร์การพัฒนาของพื้นที่ แผนปฏิบัติการพัฒนาการท่องเที่ยว เขตพัฒนาการท่องเที่ยวผืนป่ามรดกโลก ดงพญาเย็น เขาใหญ่ ตลอดจนเป็นไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาของกรมทางหลวงชนบท กระทรวงคมนาคม พื้นที่ศึกษาของโครงการการศึกษาความเป็นไปได้ เส้นทางท่องเที่ยวเลียบชายเขา บุรพาคีรี มีระยะทางรวมประมาณ 170 กิโลเมตร โดยสามารถแบ่งแนวเส้นทางโครงการออกเป็น 4 ช่วงหลักได้แก่ แนวเส้นทางโครงการช่วงที่ 1 เริ่มต้นจากถนนทางหลวงชนบท ปจ 4045 ตัดกับถนนทางหลวงหมายเลข 3288 บริเวณแยกนาหินลาด ในพื้นที่จังหวัดนครนายก และสิ้นสุดแนวเส้นทางที่ถนนทางหลวงชนบท ปจ 2010 ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี รวมระยะทางประมาณ 30 กิโลเมตร แนวเส้นทางโครงการช่วงที่ 2 เริ่มต้นจากถนนทางหลวงชนบท ปจ 2010 ตัดกับถนนทางหลวงหมายเลข 3649 ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี และสิ้นสุดแนวเส้นทางโครงการที่ถนนทางหลวงชนบท ปจ 2051 รวมระยะทางประมาณ 60 กิโลเมตร แนวเส้นทางโครงการช่วงที่ 3 เริ่มต้นจากถนนทางหลวงชนบท ปจ 2041 ตัดกับถนนทางหลวงหมายเลข 33 ในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรี และสิ้นสุดแนวเส้นทางโครงการที่บริเวณถนนทางหลวงชนบท ปจ 3004 ตัดกับถนนทางหลวงหมายเลข 304 รวมระยะทางประมาณ 35 กิโลเมตร แนวเส้นทางโครงการช่วงที่ 4 มุ่งสู่อำเภอสระแก้ว โดยเริ่มต้นบริเวณถนนทางหลวงชนบท สก 3039 ตัดกับถนนทางหลวงหมายเลข ทล 304 และสิ้นสุดแนวเส้นทางโครงการบริเวณถนนทางหลวงชนบท สก 3039 ตัดกับถนนทางหลวงหมายเลข 3462 รวมระยะทางประมาณ 45 กิโลเมตร เพื่อการพัฒนาโครงการเป็นไปอย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพสูงสุดในโครงการนี้จะดำเนินการศึกษาครอบคลุมทุกมิติ ทั้งด้านวิศวกรรม เศรษฐศาสตร์ สังคม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งครอบคลุมถึงการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวตามแนวเส้นทางโครงการ ทั้งแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศ เชิงชุมชน และเชิงศาสนา การสำรวจและสอบถามข้อมูลเชิงลึก โดยการสัมภาษณ์นักท่องเที่ยว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ และกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่สำคัญของโครงการอย่างครบถ้วน เพื่อรวบรวมข้อมูลที่สำคัญ มาใช้ประกอบในการศึกษาโครงการ โดยจะมีการประชาสัมพันธ์ และจัดการมีส่วนร่วมของประชาชน ตลอดระยะเวลาการศึกษา เพื่อให้การพัฒนาโครงการเป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วน กรมทางหลวงชนบทหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการพัฒนาเส้นทางท่องเที่ยวเลียบชายเขาบุรพาคีรี ช่วงนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จะช่วยยกระดับการคมนาคม เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยในการเดินทาง รวมถึงรองรับการขยายตัวด้านการท่องเที่ยว และการค้าในพื้นที่ อันจะนำไปสู่การดึงดูดการลงทุน การสร้างงาน และรายได้อย่างยั่งยืน ให้กับประชาชนในพื้นที่ต่อไป